นะครับ ต่อยร่องคนนี้ดีกว่า เป็นเจ้าโจ88ครับ โจ88ครับที่ออกนำมาในตรงนี้ครับ อ้าวเป็นเจ้าเดียวครับตามด้วยเจ้าโจครับตัวสายันครับ และตามมาด้วยพี่ไมตรีครับแล้วก็พี่พัฒน์ครับ โอ้โห คนนี้รุ่นครั้งนี้ครับ ยังเหมือนเดิมครับเป็นเจ้าเดียวครับตามด้วยเจ้าโจครับสายันครับ แล้วก็พี่ไมตรีครับพี่พัฒน์นครศรีครับ โอ้ แม่ ดอกนี้บังลายได้สวยครับพี่ไมตรี ไม่ธรรมดาครับ อันดับที่หนึ่งครับยังไม่เปลี่ยนแปลงครับโอ้โจครับโจยังไงโจยอมหรือเปล่าครับ นิ่งอยู่ครับในรุ่นนี้ครับยังตามนิ่งๆอยู่ครับจะเหมือนจะไม่โหนลงโหนไม่ลงแล้วครับ เหมือนจะโหนไม่ลงกันแล้วครับ โอ้โห ที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับแต่กูรู้ว่าอันดับที่หนึ่งครับเดียวอันดับที่สองครับสายันอันดับที่สามครับ โอ้โหเสียดายจังครับ อันดับที่สี่ครับหมายเลข7พี่ไมตรีครับที่ห้าหมาย